สวัสดีค่ะ เป็นอีกแบรนด์ดังที่สนับสนุน LISA มาโดยตลอดสำหรับแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูอย่าง Bvlgari ที่คุณบาบิน ซี อี โอ ของ Bvlgari เอ็นดู LISA มากๆ ถึงแม้จะเกิดกระแสดราม่าในจีนเกี่ยวกับบัญชี Weibo ของ LISA ที่ปลิวหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ทางคุณบาบินและ Bvlgari ก็ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน ปกป้อง LISA พร้อมกับโพสต์รูปภาพของ LISA รัวๆใน ไอ จี Story เพื่อสนับสนุนเธอ อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตบางกลุ่มได้ทวงถามหา LISA หลังจากคุณบาบินโพสต์รูปภาพพร้อมแคมเปญโฆษณาตัวใหม่ของ Bvlgari ในคอลเลกชัน Diva Dream ที่แคมเปญใหม่นี้ จี บี เอ ที่ร่วมพรีเซนต์เครื่องประดับสุดหรู คือหลิว Yifei นักแสดงนางแบบสาวชาวจีนสัญชาติอเมริกัน ที่เรียกได้ว่าเธอได้รับคัดเลือกจากแบรนด์หรูอย่าง Bvlgari ให้เป็น จี บี เอ หรือ Global Brand Ambassador คนล่าสุดของ Bvlgari อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะคะว่า จี บี เอ เนี่ยมีใครกันบ้าง คนแรกปริยังกา คนที่สองแอนแฮชทเวย์ คนที่สามเซนเดอา คนที่สี่ LISA BLACKPINK และคนที่ห้าก็คือหลิว Yifei ยังไม่รวม brand ambassador และ spokesperson แบรนด์ที่เป็นดาราศิลปินชื่อดังอีกหลากหลายคนนะคะเพื่อนๆ มาต่อกันด้วยแคมเปญล่าสุดของ Bvlgari และหลิว Yifei ที่มีการโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ของจีนคุณบาร์บี้ลงภาพใน ไอ จี ถึงสถานที่ที่ใช้โปรโมทแคมเปญนี้ ด้วยบิลบอร์ดขนาดใหญ่สุดอลังการ ไม่ว่าจะเป็นเมืองฉงชิ่ง ที่จัดได้ว่าเป็นเมืองใหญ่สำคัญในประเทศของจีน ตามมาด้วยโรงแรมหรูอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตแมนริสคาร์ตัน ที่เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมสุด luxury ระดับ ห้า ดาวในเซี่ยงไฮ้ สถานที่ต่อมานะคะที่มีการโฆษณาคอลเลกชันนี้ คือตึก Kerry Center ในเซี่ยงไฮ้ตึกสุดหรูภายในประกอบด้วยร้านค้ามากมาย รวมไปถึงร้านอาหารสำนักงานที่มีถึง สามสิบ ชั้น อีกหนึ่งจุดโปรโมทที่ทาง Bvlgari จัดให้สำหรับแคมเปญนี้ นั่นก็คือเมืองกวางโจว ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ของประเทศจีน นอกจากนี้ยังมีการจัดโปรโมทแคมเปญใหม่ของ Bvlgari และหลิว Yifei อีกสามเมืองใหญ่ของจีน อย่างนานกิง ซูโจว และเซินเจิ้น ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สมฐานะแบรนด์เครื่องประดับชั้นนำระดับโลกอย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตบางคนได้ไปคอมเมนต์ใน ไอ จี ของคุณบาบิน ว่าแล้ว LISA ล่ะ ไม่มี LISA โปรโมทในประเทศจีนแล้วหรอ หรือพอ LISA โดนแบนในประเทศจีนหรือเปล่า ซึ่งแอดอยากจะบอกเพื่อนๆอีกครั้งนะคะว่าจริงๆแล้วนะ LISA ไม่ได้โดนแบนในประเทศจีนนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่ Weibo ของเธอถูกแบนเท่านั้น แต่ว่าตัวศิลปินเองเนี่ยไม่ได้โดนแบนในประเทศจีนแต่อย่างใด และโดยปกติแล้วทาง Bulgari เองก็มักจะมีแคมเปญใหม่ๆออกมานำเสนออยู่แล้ว แอดเชื่อว่าแคมเปญนี้ต้องมีระยะเวลาการถ่ายทำมาพอสมควร และอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการปล่อยแคมเปญโฆษณาออกมาพอดีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลานี้มากกว่า เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าแคมเปญใหม่ของ LISA กับ Bulgari เนี่ยก็มี เพียงแต่ว่าจะออกฉายให้แฟนๆได้ชมกันทั่วโลกในปีหน้า ซึ่งแอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าติดอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมีกำหนดถึงปีหน้าเลยทีเดียว ซึ่งก็มีชาวเน็ตบางคนนะคะเพื่อนๆที่แสดงความคิดเห็นไม่น่ารัก ด้วยการตำหนิคุณบาบิน หรือลามไปแสดงความคิดเห็นที่เป็นพิษต่อหลิว Yifei อย่างไรก็ตามล่าสุดหลิว Yifei ได้มีการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีการโปรโมทแคมเปญโฆษณาตัวใหม่ของเธอกับ Bulgari โดยถ่ายภาพสวยๆลงใน ไอ จี ของเธอด้วย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้าไปชื่นชมในความสวยงามของเธอ และให้กำลังใจเธอกันอย่างเนืองแน่น แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ